ในสวนไร่และทุ่งหญ้าทั่วโลกมีแมลงตัวเล็กที่โดดเด่นด้วยสีสันสดใสและลวดลายจุดอันเป็นเอกลักษณ์ นั่นคือเต่าทอง Ladybird หรือ Ladybug Beetle แมลงปีกแข็งที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามน่ารับ แต่ยังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพืชพันธุ์ เพราะพวกมันคือนักล่าตามธรรมชาติของศัตรูพืช เต่าทองเป็นแมลงปีกแข็งในวงคอกซิเนลิเดมีหลากหลายชนิดพันธุ์ทั่วโลก แต่ชนิดที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือเต่าทองสีแดงมีจุดดำหรือสีส้มมีจุดดำ ขนาดของเต่าทองมักจะเล็กประมาณไม่กี่มิลลิเมตรถึงหนึ่งเซนติเมตร สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของพวกมันคือ เปลือกแข็งที่โค้งมนและมีสีสันสดใสเช่น สีแดง ส้ม เหลือง ชมพู หรือดำ พร้อมกับจุดดำหรือบางครั้งก็ไม่มีจุดบนหลัง สีสันที่สดใสนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่เป็นสัญญาณเตือนภัย aposematism บอกนักล่าว่าพวกมันมีรสชาติไม่ดีหรืออาจมีสารเคมีป้องกันตัว สิ่งที่ทำให้น่าทึ่งคือ บทบาทสำคัญของเต่าทองในการควบคุมศัตรูพืช ทั้งเต่าทองตัวเต็มวัยและตัวอ่อนต่างก็เป็นนักล่าตัวยงของเพลี้ยอ่อน ซึ่งเป็นศัตรูพืชตัวฉกาจของเกษตรกรและคนทำสวน นอกจากเพลี้ยอ่อนแล้ว เต่าทองยังกินแมลงศัตรูพืชอื่นๆด้วย เช่น ไรแดง หรือไข่แมลงบางชนิด ทำให้พวกมันได้รับการยกย่องว่าเป็นเกษตรกรตัวน้อย หรือแมลงที่เป็นมิตร วงจรชีวิตของเต่าทองเริ่มต้นจากไข่สีเหลืองเล็กๆที่วางอยู่ใต้ใบไม้ใกล้แหล่งอาหาร จากนั้นฟักเป็นตัวอ่อนซึ่งมีรูปร่างคล้ายจระเข้ตัวจิ๋ว มีสีดำหรือเทาและมีจุดสีอมหรือเหลือง ตัวอ่อนเหล่านี้จะกินเพลี้ยอ่อนอย่างตะกละตะกลามา ก่อนที่จะเข้าสู่ระยะดักแด้ แล้วจึงกลายเป็นเต่าทองตัวเต็มวัยที่มีปีกแข็งสวยงาม เต่าทองมักจะพบเห็นได้ตามต้นไม้ พุ่มไม้ หรือพืชผักที่มีเพลี้ยอ่อนระบาด พวกมันเป็นแมลงที่บินได้ดี แต่เมื่อถูกรบกวนก็มักจะแกล้งตายโดยหดขาและหนวดเข้าไปใต้ลำตัว หรืออาจปล่อยสารเหลืองๆออกมาเพื่อขับไล่นักล่า น่าเศร้าที่เต่าทองก็อาจเผชิญกับภัยคุกคามจากการใช้ยาฆ่าแมลงในปริมาณมาก ซึ่งไม่เพียงแต่กำจัดศัตรูพืชเท่านั้น แต่ยังทำลายเต่าทองซึ่งเป็นผู้ช่วยสำคัญในธรรมชาติไปด้วย เต่าทองคือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่แสดงให้เห็นถึงความงดงามและประโยชน์ของธรรมชาติ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี